ช่วงนี้โหละครบอกตามตรงว่าทางทีวีนะค่อนข้างเงียบเหงาลงพอสมควรอันนี้ก็ต้องแบบบอกตามตรงเพราะว่าอย่างหลายๆคนนักแสดงหลายๆคนก็ไม่ว่าจะเป็นในช่องเดียวกันหรือว่าจะเป็นแบบนักแสดงอื่นจากที่พูดคุยก็ ประสบปัญหานี้เดียวกันเหมือนกันทุกคนก็จะแบบเริ่มหาลู่ทางเป็นของตัวเองอันนี้ก็ต้องแบบบอกบอกตรงๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็พอเห็นจากสัมภาษณ์นักแสดงหลายๆคนเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะก็
เออ
เออหัวอกเดียวกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ก็อยู่ในช่วงของการแบบหาลู่ทางในการทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมแต่ว่าที่ทำอยู่แล้วก็คือทางช่องทางออนไลน์อย่างที่หลายๆคนแบบว่าเห็นไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ใดๆนะคะแพลตฟอร์มออนไลน์ก็คือยังต้อง run ต่อไปเพราะว่าก็นั่นแหละค่ะ
เออ แล้วแล้วแฟนๆก็เลยไปได้เห็นเราอยู่ในหนังสั้นตึกเติง
อ่าใช่ก็เป็นผลพลอยได้มาจากเอ่อชื่อเสียงเรียงนามในเรื่องคุณพี่เจ้าขาที่เพิ่งจบ
เออ
ลาจอไปค่ะก็ทำให้เราแบบอืมก็มีชื่อแล้วก็คนก็ยังแบบจำเราได้จำแม่เกสรได้เวลาไปไหนมาไหนคนก็ทักทายกันมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็ได้มีแบบเออคู่จิ้นเราก็อินเทรนด์ไปกับเขาเพราะว่าช่วงนี้แบบสายวายสายยูริเขากำลังมา
เออ เออ ใช่ไหม
เราก็เลยแบบเอ้ยนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็แบบจับได้แบบได้จับเล็กๆน้อยๆแล้วก็ก็ดีใจค่ะที่แบบเออแฟนๆชอบแล้วก็เออ ผลตอบรับดีมากๆก็อยากจะ เล่นได้นะคะยูริเข้าได้ไม่ติดเลย <laughs> ไปต่อได้
เออแล้วหลังจากที่พอเราชิมลางเป็นแบบมีความยูริจุบจิบจุบจิบแล้วเนี่ยเออเราอยากแบบไปในในเป็นแบบทิศทางเรื่องยาวบ้างไหม
จริงๆอ่ะคน เรียกได้ว่าคอมเมนต์กันมาแบบอยากเห็นเราไปเล่นแบบนั้นเยอะมากเขาบอกว่าจริงๆแบบเคมีเคใจอ่ะได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่นั่นแหละค่ะก็วอนผู้ใหญ่นะคะถ้าใครแบบ
เออ
<laughs> เห็นเห็นดีเห็นงามก็สามารถไม่ติดเลยไม่ติดเลยค่ะจริงๆอ่ะค่ะเคยเล่นยูริมาก่อนหน้านั้นด้วยนานแล้วแต่ว่าก็เป็นใน
เออ
feel ลักษณะนี้เหมือนกันก็คืออยู่ในอยู่ใน part หนึ่งของละครใช่ตอนนั้นก็จะเป็นคู่จิ้นกับกับแจ็คกี้เนคารินอยู่ช่วงหนึ่งอันนั้นก็เป็นแบบช่วงแรกๆที่แบบเอ่อ
ละคร เออ
พวกซีรีส์วายหรือว่ายูริเข้ามาใหม่ๆในเรื่อง
แต่ช่วงนั้นก็เป็นไวรัลอยู่พักนึงเลย
ไวรัลอยู่พักหนึ่งช่วงนั้นก็เป็นดาว TikTok อยู่พักหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าอะไรใหม่ๆจริงๆช่วงนั้นก็คือแบบตอนนั้นยังไม่ได้แบบมียูริหญิงๆมากเราก็เป็นอะไรใหม่ๆเป็นดาว TikTok อยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็แล้วก็จนกลับมาในในช่วงเนี่ยค่ะสี่ห้าปีให้หลังมานี้แล้วก็ยูริก็แบบบูมมากขึ้นก็กลับมาเล่นแบบเต็มเต็มเรื่องได้นะคะไม่ติด
เออไม่ดี
<laughs> พร้อมเลยได้ได้เสมอ
ว่าแฟนๆก็เรียกร้องมาเยอะๆหน่อย
ใช่ ใช่ก็ไปคอมเมนต์ได้เลยค่ะแบบอยากเห็นพี่แคร์กับใครนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอาคู่เดิมก็ได้
เออ
<laughs> ได้หมดเพราะว่าเวลาที่แบบเราทำงานกับใครแล้วเราก็เหมือนแบบพอมันสนิทอะเนาะมันก็เวลาร่วมงานการแสดงหรืออะไรต่างๆเงี้ยมันก็ง่ายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะงั้นถามถึงอัปเดตถึงความรักหน่อยเอัอเป็นไงช่วงนี้เมื่อไหร่เมื่อไหร่ดีคะ
คร บ โอ้เป็นคำถามยอดฮิตสุดๆคำถามยอดฮิตสุดๆก็เออ
เอ อ
ยังไม่เร็วๆนี้แล้วกันค่ะยังไม่ coming soon ก็ยังแบบ เสมอต้นเสมอปลายก็ยังไปเรื่อยๆถามว่าอยู่ในระยะที่ดีไหมก็ดีก็ในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะก็อยู่ในช่วงลงหลักปักฐานเหมือนเดิมก็อยากให้ ทุกคนรอแล้วก็เป็นกำลังใจไปด้วยกัน
เออลงหลักปักฐานแล้วก็เสริมสร้างช่อง YouTube
ใช่ก็ยังเอ่อก็เรื่อยๆอยู่ค่ะก็อย่างที่บอกก็คืองานก็ยังแบบทางนู้นเขาก็ยังแบบยังแน่นอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เอ่อก็ยังต้องหาอะไรที่มันแบบ เสริมความมั่นคงเสริมอะไรต่างๆให้มันให้มันพร้อมกว่านี้อีก
เออ
ดีกว่าเออดีกว่าพอเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวได้เห็นแบบทางโซเชียลมีเดียของแน่นอน
แล้วแฟนๆจะได้เห็นแบบคอนเทนต์แปลกๆของคู่นี้ใน YouTube ไหม
ยังไม่แปลกพออ่ะ
ที่แปลกกว่านี้ไงเออ
แค่หน้าจุ่ม
คุณเราต้อง up ขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าเออ
หน้าจุ่มแป้งเป็นจุ่มน้ำจุ่มอะไรคือเลอะเทอะเปื้อนก็คือยังไม่แปลกเนาะ
อย่าง
ยังยังไม่แปลกก็
เออยังได้อีก
ก็เดี๋ยวเก็บไปพิจารณาความแปลก <laughs> เก็บพิจารณาเพราะว่าไม่ไหวแล้วแข่งไม่ไหวแล้วคือแบบทุกคนต้องแบบ save แคร์เพราะว่าแพ้ตลอดหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่พี่แคร์จะชนะสักทีก็คือ
เออ แล้วคุณโดนตลอดเลยนะเออ
โปรดเห็นใจ save hashtag save แคร์
ลองเขียนแบบให้เราชนะอะไรอย่างงี้ไหม
ด้วย เออใครแบบทีมแคร์ก็เขียนมาได้เลยนะ อืมใช่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย
สุดท้ายแล้วให้ฝากหน่อยค่ะฝาก Dreamy แล้วก็ฝากทุกอย่างขายของเลยขายตัวเองด้วย
ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเอ่อ Dreamy ด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะคะ ติดตามได้เลยทุกช่องทาง TikTok ไอ จี แล้วก็อ่า Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube ช่อง YouTube ตอนนี้ยังไม่มีของตัวเอง ก็จะมี YouTube ช่อง The Snack เหมือนเดิมค่ะ ก็ไปดูได้ไปแจมแจม challenge ต่างๆนะคะ แล้วก็เอ่อคิดว่าน่าจะไม่ภายในปีนี้หรือปีหน้าอาจจะออกผลิตภัณฑ์ค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังซุ่มทำเอ่อผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยไลฟ์ไลฟ์ TikTok เนาะแล้วก็แฟนๆหรือว่าผู้ชมเนี่ยเขาถามมาตลอดว่าแบบ หน้าใสมากใช้อะไรนู่นนี่นั่นเราก็เลยอุ๊ยขออุบไว้ก่อนเพราะว่ากำลังซุ่มทำของตัวเองอยู่ก็รอติดตามฝากรอติดตามด้วยนะคะ
โอเคค่ะ